บูมลงมาแล้วใช่ไหม นั่งอยู่ข้างล่างไง อ่ะสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะพี่นะใครเข้ามาแล้วกราบขอกำลังใจแชร์เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจกันนะพี่นะโอ้บรรยากาศสุดยอดมากพี่ทั้งฝนทั้งฟ้าและทั้งลุงรปภได้ใจครับผมครับและมันมีเสียงผู้หญิงมาเรื่อยๆถ้าพี่ใส่หูฟังนะพี่นะ เราพยายามก็อาจจะมีเสียงเรากบบ้างแต่ว่า มันเป็นบรรยากาศสดๆจริงๆนะพี่นะ กราบขอกำลังใจคนละ2-3แชร์ดูดันเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนเข้ามาก่อนนะพี่นะ เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ มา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  คือไม่เสียงมันหวนหวนดีวะ สวัสดีครับกราบขอกำลังใจพี่ๆเพื่อนที่เข้ามาด้วยนะครับ ฝากแชร์เปิดสาธารณะลุ้นและรับชมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะพี่เนาะ มันคือบรรยากาศสดๆของครับและโดยรวมตอนนี้บรรยากาศได้มากเหมือนหนังผีเลย จริงๆและอะไรไอ้บูม <laughs> พาหลอนเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> จะวิ่งก็ไม่รอเข็มเลย แต่อย่างว่านะพี่นะผมมันเหนือเมฆแล้วนะพี่นะไม่เคยกลัวผีอยู่แล้วชายชาติทหารอย่างผมนะครับและไม่เคยทิ้งใครให้ไว้ข้างหลังนะพี่นะดังนั้นแล้วไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวนะพี่นะ ผมดูแลทุกคนให้อุ่นใจได้ ฝากดูดันแชร์เปิดสาธารณะคนละ2-3แชร์เข้ามาก่อนนะพี่นะ แล้วอย่าลืมกดถูกใจที่ผมปักหมุดด้วยนะครับกับ Panda TH ครับผมครับ ฮะ ฝนไม่นึกจะหยุดก็หยุดเว้ย แพนด้าทีเฮดนะพี่นะเป็นน้องของหมีชมพูน้องของให้หวยผมครับมั่นคงจริง ก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะเป็นน้องของหมีชมพูนะครับที่ผมปักหมุดไว้นะพี่นะ ช่วงรัฐบาลออกอาจจะมีล่าช้าบ้างนะพี่นะเพราะด้วยสมาชิกเราเยอะของครับแต่ไม่ต้องกลัวครับต้องขออภัยในความล่าช้าเพราะอาจจะติดขัดทางธนาคารหรือการฝากเงินทุกครั้งให้เช็คบัญชีเงินฝากนะครับบัญชีเงินฝากจะปรับเปลี่ยนทุกชั่วโมงและก่อนจะฝากให้เช็คบัญชีว่าเป็นบัญชีที่เราใช้สมัครหรือเปล่าถ้าต้องใช้บัญชีที่เราสมัครนะครับในการโอนเข้าไปนะพี่นะดังนั้นแล้วจะไม่เกิดปัญหานะครับ ยังไงก็ต้องใจเย็นๆนะพี่นะเงินไม่หายไปไหนเพราะไม่เคยโกงแม้แต่บาทเดียวถูกเป็นหมื่นแสนเป็นล้านก็จ่ายนะครับรอบนี้ พี่น้องในเพจเรานะครับถูกตั้ง300,000 กว่าบาทนะพี่นะก็ได้ตังค์ครบนะพี่นะดังนั้นมั่นคงจริงครับผม ไม่ต้องกลัวครับมีทุกวันว่าเป็นหอยมาเลหอยเวียดนามหอยน้อยหอยกีหอยหุ้นหอยรัฐบาลหอยลาวบาทเดียวก็เสี่ยงเลขเสี่ยงท้ายได้ครับ ไม่มี
ไม่มี
ไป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  ขอบคุณนะครับ
ไม่มี
สามัคคีใช่ถูกต้องพี่สามัคคีพวกเราคือสามัคคีคือพลังครับผมครับ
รอยเท้า
มันมีรอยเท้า แต่ไม่ใช่รอยเท้าพวกเราพวกนายเป็นพวกขโมยมามา มา ไปไป มึงเอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
คิม คิมมึงยังเห็นกูเป็นพี่อยู่ปะเนี่ยกูถามจริงมึงเห็นกูเป็นตัวอะไรวะมึ
ผมว่ามันระยะไปชิดเลยอ่ะ
งกูเป็นเศษฝุ่นเศษละอองคือมึงไม่สนใจกูเลยแล้วมึงเจออะไรอ่ะกูถามจริงเหรอมึงยังเห็นกูเป็นพี่อยู่ไหมเนี่ยเห็นใช่ไหมโอเค ให้เกียรติกูด้วยเวลาจะวิ่งอ่ะกูกลัว
โอเค โอเค
มึงนี่กูจะ ว่ากูอุ่นใจเลยนะกูหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย
ไปงั้นไป
ไปไหนอะมึงอะมึงจะไปไหน
งั้นไปห้องนี้
ไปไหนก็ไปไป
ไล่กันเนี้ยผมไปแล้ว
มัน จะพึ่งล้อเล่นเฮ้ย
ไป
อย่าเพิ่งเอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
เฮียอะไรเนี่ย
พี่ต้องเห็นคนดูต้องเห็นเพราะกล้องหันไปพอดีมันมีเงาตัดในช่องนี้นี่ช่องนี้เลย
ห้องนี้ด้วย
มันมีเงาตัดอยู่ในห้องแล้วประตูปิดด้วย
อ้าว
ช่องนี้เลย
ใช่ลุงพอไหมครับผม เอาไอ้เหี้ยมันมีโต๊ะอยู่ห้องน้ำ
ไหนอะ ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้มันมีเงาตัดจริงๆ
เอ้า แล้วเงาตัดแล้วก็มีเสียงอะไรอยู่
เงาตัดเปิดดิไม่ใช่ขนมตัดแล้วกันแหละเงาตัดจริง
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
มันเหมือนเป็นโต๊ะ โต๊ะวางทีวีป่ะ
สวัสดีครับขอ 4,000 บวกๆลอยๆเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะพี่นะใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมแชร์เปิดสาธารณะนะพี่นะ
เดี๋ยวดูเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แม่งของจริงๆ
ใจลุงรอไหมครับผมที่เราแวะไปเที่ยว
หยุดดิหยุด
ได้ยินไหม เป็นเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายนี่หว่า เฮ้ย อย่าไปไหน อย่าไปไหน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมใส่ลงแล้วต่อยเราพอ มีอะไรไหม
เสียงเขาละหมาด ฟังดิ เสียงเขาละหมาด
ไป
อะไรอะเฮ้ยหูกูอื้อหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
กูได้ยินความหมายกูหูอื้อนะเพราะเสียงมึง
อ๋อ
กูหูกูอื้อหมดแล้วเนี่ย เอา
เอาหันไป
เอาขอ 4,500 บวกๆเป็นกำลังใจกันนะพี่นะ
ครับผมขอกำลังใจให้พวกคิมกับเค็มนะครับผม
ที่วิ่งพี่ต้องเข้าใจนะครับ ผีไม่ใช่คิตตี้นะเราจะกระโดดกอดมันนะพี่นะต้องใช้วิจารณญาณนะพี่นะ ดูเพื่อความบันเทิงก่อนนะครับ เพราะผีมันไม่ใช่คิตตี้นะพี่นะ จะกอดมันนะ จะวิ่งเข้าใส่แล้วเราไม่เก่งขนาดนั้นพี่นะ ไป
ไป
ไป โหไอ้เหี้ยเอ้ย ขี้หูกูก็เด็นหมดเลยนี่คิม จับมือ มั่นใจ เชื่อใจและลุยกันไป ไป
ไป